Panamá, hola mi gente de La Mordida, hoy estuvimos en una entrevista exclusiva, saber toda la verdad y la realidad de lo que aconteció. Así que no se lo pierdan.
เกมพลิกซะแล้วกับท่านผู้ชมค่ะ อะไรยังไงเอ่ย เมื่อจู่ๆอิตาลีสาวน้อยวัย 19 ปีค่ะ มิสยูนิเวิร์สปานามา 2024 นะคะ ที่เพิ่งจะถูกกองใหญ่ถอดออกจากการประกวดนะคะ เพราะว่าทำผิดกฎค่ะ ออกจากโรงแรมเก็บตัวนางงามเนี่ย โดยไม่ได้รับอนุญาต แถมยังพาคนนอกเข้ามาอีกเมื่อเธอนะคะ และแฟนหนุ่มกลับไปยังประเทศแล้วค่ะ ก็ออกมาแถลงชี้แจงนะคะว่าเป็นเพราะว่าทาง ND นั่นแหละที่บอกให้เธอนะคะไปแต่งหน้ากับช่างข้างนอกค่ะ แถมยังมีการแฉลากไส้นะคะว่าทาง ND ดูดเงินเธอและสามีไปเยอะมากๆเลย แรงมากค่ะท่านผู้ชมค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่เป็นข่าวช็อกวงการนางงามนะคะที่เกิดขึ้นไปไม่นานค่ะ กรณีของนางงามสาวจากปานามานะคะที่ในปีนี้ค่ะถูกเคาะให้เป็นตัวเต็งซะด้วย เพราะว่าความสวยความจึ้งเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมีสิทธิ์เข้าไปยืน top five ค่ะ โดยที่ไม่ค้านสายตาเลยทีเดียว แต่ทว่าจู่ๆองค์กร Miss Universe นะคะก็ได้ออกมาประกาศค่ะปลดมิสปานามาอย่างเป็นทางการ โดยประกาศดังกล่าวนะคะ ระบุเอาไว้ว่าคณะกรรมการทางวินัยของเราได้ประเมินอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว คณะกรรมการทางวินัย ซึ่งทำหน้าที่รักษาความซื่อสัตย์และคุณค่าของการประกวดได้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวอย่างครบถ้วน และจากข้อมูลที่รวบรวมและตรวจสอบแล้ว เห็นว่าการถอนตัวเป็นแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมที่สุดภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งสำคัญที่ต้องทราบเลยคือ เราได้ตัดสินใจครั้งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องการยึดมั่นในหลักจริยธรรมที่เข้มแข็งเช่น การรักษาความลับและความเคารพถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสมบูรณ์ขององค์กร และความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เข้าร่วมประกวด ความลับถือเป็นเสาหลักพื้นฐานของกระบวนการวินัยต่างๆ การปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนและเป็นส่วนตัวไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามั่นใจได้ถึงความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันในการตัดสินใจของเราเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงศักดิ์ศรีของทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย ขณะที่เราก้าวไปข้างหน้า เราขอเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของเราต่อหลักการเหล่านี้ โดยเชิญชวนผู้เข้าร่วมผู้สนับสนุนและสื่อมวลชนทุกคนให้ร่วมแสดงความมุ่งมั่นนี้กับเรา เราขอให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้สมัครจากปานามาของเราในช่วงเวลานี้ด้วย และหลีกเลี่ยงการคาดเดาที่ไม่จำเป็น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เราขอขอบคุณคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและความเข้าใจที่มีต่อชุมชนของเราในขณะที่เราทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่า Miss Universe ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับแรงบันดาลใจและการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการปลดนะคะท่านผู้ชมคะก็มีข่าวลือออกไปมากมายเลยนะคะ ในตอนนั้นค่ะ กลุ่มแฟนนางงามละตินเนี่ยเมาส์กันฉ่ำนะคะถึงสาเหตุการถอนตัวของมิสปานามาค่ะ โดยบอกว่าอิตาลีมิสปานามาสาวน้อยวัย 19 ปีถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเธอค่ะแอบออกจากโรงแรมเก็บตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ทำตามกฎที่วางเอาไว้ก่อนที่จะพาแฟนหนุ่มเข้ามาในโรงแรมด้วยแต่ roommate ของเธอนะคะเซลิเน่ค่ะมิสยูนิเวิร์สโดมินิกันนะคะไม่ยอมค่ะจนทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันและมีการลงไม้ลงมือนะคะจนมิสโดมินิกันเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะเหตุนี้นะคะจึงทำให้มิสปานามาค่ะถูกให้ถอนตัวออกจากการประกวดแทนการโดนไล่ออกค่ะ อีกทั้งยังมีคนจับโป๊ะนะคะรูปที่แฟนหนุ่มของมิสปานามาลงไว้ในสตอรี่ด้วยว่ามีลักษณะคล้ายกันนะคะกับห้องที่นางงามเนี่ยเก็บตัวกันเลยละค่ะ อย่างแฟนนางงามไทยเองก็จับโป๊ะเหมือนกันนะคะว่าห้องเนี่ยคล้ายกับห้องของสาวโอปอลเลยนะคะ อีกทั้งหลังมีข่าวปลดนะคะหนุ่มนักกล้ามแฟนของอิตาลีค่ะมิสยูนิเวิร์สปานามาเนี่ยก็ยังลงสตอรี่นอนกอดกันกลมสวีทฉ่ำเลยทีเดียว ก่อนที่ต่อมาค่ะทางฝ่ายชายนะคะจะได้ออกมาไลฟ์แก้ต่างให้ในทำนองที่ว่าไม่ได้เข้าไปในห้องนะคะแต่ว่ามันเป็นความขัดแย้งกันระหว่างอิตาลีกับนางงามอีกคนนึงซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะและต่อมาก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในสตอรี่แก้ต่างให้อีกรอบหนึ่งว่าอิตาลีเนี่ยเธอไม่ได้ตีกับโดมินิกันอิตาลีเธอไม่ได้ออกจากโรงแรมไปกับฉันและเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกันที่โรงแรมเลยค่ะซึ่งทางด้านของ ND Miss Universe Panama นะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะท่านผู้ชมได้มีการออกมาชี้แจงทันทีนะคะโดยหลายคนเนี่ยที่ได้ฟังเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน่าสงสารแล้วก็เห็นใจ ND ปานามาเป็นอย่างมากค่ะโดยทาง ND นะคะยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดและน้องยังเด็กอายุยังไม่มากจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่ง ND ไม่ได้ปฏิเสธนะคะทั้งเรื่องของการพาคนนอกเข้าห้องทั้งเรื่องของที่มีข่าวนะคะว่าทะเลาะกับทางเซลีเน่จริงค่ะตามเหตุการณ์ก็คือทั้งคู่เป็น roommate กันนะคะและคนที่เจอว่าพาคนนอกเข้ามานะคะก็คือโดมินิกันนั่นแหละค่ะมีการโต้เถียงกันเล็กน้อยนะคะจนพี่เลี้ยงต้องเข้ามาห้ามค่ะแต่ก็ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือแบบที่พี่กระเทยละตินเขาเมาส์มอยกันค่ะและแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะเธอก็ยังคงเป็น Miss Universe ปานามาอยู่ค่ะทาง ND ไม่ได้ปลดเธอออกจากตำแหน่งแต่อย่างใดและจะยังคงสนับสนุนเธอนะคะให้โอกาสเธออย่างเต็มที่เท่าที่จะสามารถให้ได้เราทุกคนเนี่ยเคยทำผิดพลาดซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นตาของเธอและเป็นตาของเราด้วยซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ฉันสามารถบอกทุกคนได้และไม่อยากลงรายละเอียดไปมากกว่านี้แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากและฉันอยากให้ทุกคนเข้าใจ ND นะคะยังได้กล่าวขอโทษกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นค่ะตนเองก็เสียใจเหมือนกันนะคะที่เธอเนี่ยกำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้และหวังว่าเธอค่ะจะไม่ถูกตัดสินไม่ถูกโจมตีเพราะว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่เนี่ยก็คงไม่ง่ายเลยค่ะซึ่งต่อมาทางด้านของอิตาลีนะคะสาวน้อยวัย19 ปีจากปานามาค่ะเธอก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยตัวเองนะคะโดยการโพสต์ลงสตอรี่ IG เอาไว้ค่ะท่านผู้ชมโดยตอนนั้นนะคะเธอได้กล่าวว่าเกี่ยวกับการออกจากการประกวด Miss Universe 2024 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนฉันได้รับการแจ้งออกจากการประกวดในช่วงเวลาที่ฉันกำลังเตรียมตัวเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์องค์กรได้แจ้งให้ฉันทราบถึงการตัดสินใจว่าฉันควรจะออกเนื่องจากการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในการออกจากห้องซึ่งฉันยอมรับเลยว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ไปแต่งหน้าและหยิบของใช้ส่วนตัวน่าเสียดายที่ฉันเนี่ยเชื่อใจแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาอย่างไรก็ตามฉันคิดว่ามันเป็นมาตรการที่รุนแรงและสามารถแก้ไขได้ด้วยการพูดคุยสรุปคร่าวๆเลยก็คือนะคะด้วยความที่ไม่รู้ค่ะเธอก็เลยพาทีมแต่งหน้ามาอยู่ที่โรงแรมด้วยของใช้บางส่วนก็อยู่ที่นั่นนะคะและทางองค์กรเนี่ยไม่ได้พูดคุยหรือว่าตักเตือนเธอแต่ตัดสิทธิ์เธอในทันทีค่ะก่อนที่ต่อมาจะพบว่าความเคลื่อนไหวของอิตาลีนะคะนางงามสาวจากปานามาที่ทำให้หลายคนค่ะมองว่าเธอเนี่ยดูไม่สลดกับการถูกปลดหรือไม่เพราะในสตอรี่แฟนหนุ่มของเธอนะคะได้ลงคลิปวิดีโอค่ะขณะที่กำลังขับรถนะคะพลางจับมือของนางงามสาวไปจูบสวีทหวานฉ่ำแบบ no สน no care ค่ะและล่าสุดของล่าสุดค่ะท่านผู้ชมคะเหมือนเหตุการณ์จะพลิกหรือไม่ค่ะขนลุกไม่ไหวแล้วแม้เมื่อจู่ๆนะคะเธอก็ออกมาแถลงชี้แจงแฉลากไส้ ND เลยนะคะ และจากเดิมค่ะที่เธอนะคะไม่ได้ถูกปลดจากการเป็นมิสยูนิเวิร์สปานามาค่ะทางกองประกวดก็ได้ตัดสินใจสั่งปลดเธอทันทีค่ะโดยอิตาลีนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยได้กลับไปถึงปานามาแล้วเธอก็ได้ออกมาพูดข้อเท็จจริงที่เธอค่ะได้ประสบพบเจอว่า ND เนี่ยเป็นคนสั่งให้เธอออกจากห้องไปแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าข้างนอกค่ะและแฟนของเธอเนี่ยเป็นคนจ่ายเงิน support ทุกอย่างเลยแถมเธอก็ยังต้องโอนเงินให้ ND ทุกเดือนนะคะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแฟนเธอนะคะต้องจ่ายถึง 15,000 เหรียญค่ะใน 1 สัปดาห์นะคะแถมค่าห้องของทีมงานนะคะอีกห้องละ900 บาทเนี่ยเธอก็เป็นคนจ่ายนะคะจนจ่ายไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เลยมีการทะเลาะกันค่ะแล้วเธอก็สงสัยนะคะว่า ND เนี่ยน่าจะอยู่เบื้องหลังในการขอปลดเธอออกจากการประกวดครั้งนี้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียภาพลักษณ์นะคะและต้องเสียลิขสิทธิ์ MU ไปค่ะซึ่งเธอนะคะบอกว่าที่เธอออกมาแฉเนี่ยเพื่ออยากจะให้ลิขสิทธิ์ไปอยู่ในมือของคนที่ดีกว่านี้ค่ะแล้วเธอนะคะก็ยังได้เปิดหลักฐานการโอนเงินให้ ND ทุกเดือนด้วยนะคะท่านผู้ชมสรุปเลยก็คือ ND ไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยค่ะไม่ออกเงินนะคะแถมไถเงินอีกค่ะที่สำคัญรวมๆแล้วทาง ND เอาเงินเธอไปราวๆ 100,000 เหรียญค่ะหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 3.6 ล้านค่ะท่านผู้ชมความแรงไม่ได้หมดแค่ตรงนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่อิตาลีมิสยูนิเวิร์สปานามานะคะเธอได้ออกมาแฉปุ๊บจากเดิมค่ะที่ทางองค์กรมิสยูนิเวิร์สปานามาเนี่ยเขาไม่ได้ปลดเธอจากตำแหน่งนะคะพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บทางกองค่ะก็เลยแถลงปลดเลยทันทีไม่ประนีประนอมแล้วและกองปานามานะคะขอโฟกัสกับการคัดเลือกตัวแทนเพื่อส่งไปมิสยูนิเวิร์สปี 2025 ต่อไปค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ทาง ND ยังไม่ได้มีการออกมาแถลงชี้แจงอะไรโต้เพิ่มเติมนะคะแต่คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะออกมาแล้วค่ะส่วนทางด้านของอดีตนางงามสาวนะคะเธอค่ะจะออกมาแฉหรือเปิดโปงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ต้องรอติดตามชมกันค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ